สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคมครับ มื้อนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ทำการแสดงอยู่ที่บ้านตลาดครับ ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิครับ ตอนนี้ก็มาแวะบ้านเสี่ยนนท์ครับ ทีมงานรถตู้กำลังจอด อันนี้คือบ้านเสี่ยนนท์ครับ บ้านเพิ่นอยู่ชัยภูมิครับ อยู่บ่ไกลจากหน้างานครับ ประมาณสิบกิโล จากหน้างานมื้อแลงนี้ครับ เสี่ยนนท์เพิ่นออกมาก่อนครับ อันนี้ตามมาทีหลัง เพิ่นคืออยู่ข้างในบ้านครับ เดี๋ยวกำลังมาถึงนะครับ เดี๋ยวโทรหาอีกทีหนึ่งครับ อันนี้คือบ้าน ติดถนนใหญ่ครับ สวัสดีครับ กำลังมาถึงครับ <laughs> ครับ
ยินดีต้อนรับครับผม
กำลังจอดบางนึงบ่ทันพอสองนาทีดอก
ว่า
ครับ
รับเบิร์ดดิ
ลาเบิด
เดี๋ยวเตรียมที่รับที่นอนไว้อยู่เดี๋ยวมานอนตรงนี้กัน
ครับ
ไปอีกวัดเรายังไปอยู่ข้างหลังอยู่
บ่เพิ่นเพิ่นอยู่ไสตอนนี้
อยู่หลังครัว
บ่
เมียน
นึกว่าแต่อยู่ในรถ
บ่
อ๋อเพิ่นมาโดนแล้วบ่
มันมาจากพักเลยจากสิบกว่านาทีนี่แหละ
อ๋อ แสดงว่าไล่เลี่ยกันมาเนี่ยครับ
เมียน
ครับ
เดี๋ยวไปเพื่อนกำลังไปตลาดกันได้ยี่ห้อดี
ครับ
รับมาทุกคนเลยจีเนี่ย
หลับเบิด บ่หลับแต่คนขับ
ว่า
<laughs>
โอ้โหคนขับรับได้ดีมาไปอีกมา
ครับ
ไปให้พูดก็ได้หลังบ้านออกทางหลังบ้านไปเลย
เดี๋ยวไปหลังบ้านครับ
จ้าเอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพิ่งพากันมาหอด
กำลังมาฮอดคือกันครับ
เออ พ่อก็มาหอดบ่ค่ะ
ครับกำลังจอดรถ
อ๋อ อีหลาอีหลาอยู่ไสล่ะพ่อ
หลับ
ว้า
<laughs> หลับเบิดทุกคน
ไปเลยพ่อก็ไปเลย
จะอีผู้ใดแล้วว่าบุก
สวัสดีครับ
เกิดอะไรขึ้นมาลงตกกู
เกิดอะไรขึ้นเกี่ยวหงายแตง
เอออีกเหรอ
มาเชิญพระเอกครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
กำลังมาถึง
เป็นเกียรติ
เปิดได้ปะ
อย่างสูง
มามาหอดบอ
มือกดสวิตช์เปิด
ครับ จอดรถบางนึงก็มาเลย
มันเปิดมาเลย
ได้ประมาณสองสามนาทีนี่ล่ะ
เดี๋ยวเขาอีโต๊ะถามพึ่งเดี๋ยว
อี ไปบอกบอกให้ไปอันไปขยับรถออกไปไว้ทับคนเลย
พ่อเอก
เพื่อมาทุกคนมันออกบ่ได้
กาแฟป่ะจ๊ะ
ทีมงานยังนอนอยู่ในรถอยู่
โอ้ยบอกกันเพิ่นมาเที่ยวหมอลำเนาะขยับไปไงนั่นนี่ก็ได้ พวกมันคนไปงานหมอลำที่ได้ประกาศให้พยุทธประกาศที่
มันจะบ่ยากผู้อื่นมันยังสิออก
เออ อืม
อ๋อรถตู้จอดมาทางพี่แล้วบ่อันนี้หรอก
ไปเอาไปกวนบอก
ว่าหันเพิ่นไปไทยสวนมาแล้ว
วันแล้วว่าท่านคอยดอก
โอ้บรรยากาศ
ยิงมาคว้าอยู่บ่นี่
เดี๋ยวสิไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกครับเป็นตาอยู่ครับ
เออคนละ
ครับ
คนละช่องคนละสตอรี่คนละคำบรรยายคือคือคือก็อ่อนล่ะ
โดยโดยโดย
บ้านสวน
ครับ พระเอกก็ถามมาแต่ผมใหม่แล้วว่าพี่ผมใหม่นอนบ่คนนั้นเราเองเนี่ย
โอ้บรรยากาศเป็นตาอยู่ครับ
ครับ
บักม่วงหลาย
แม่นพระเอก พอเตรียมรถปลูกไว้
มีต้นหยังแหน่นี่ อันนี้ต้นอิหยังนี่ บักอันนั้นบ่มะยงชิด
ใช่ครับ
นี่บักอิหยังเกาะ
ผมม่วงนี่ละ
โอ้บักม่วงบ่นี่
ผมม่วงจักพันอย่างเนี้ยบุ
หน่วยมันคือเป็นแบบนี้
บักม่วงบัก
เนี่ยไปไกลคืออันนั้นน่ะ คือหน่วยบักอันนั้นน่ะ
คือคือซึ่งบักยมชิดเลยเนาะ
แม่นอยู่ครับ
อันนี้พอแต่มาปลูกยูคาไว้กันล้มมันจนใหญ่แล้วพุ่น
คือปลูกเป็นแถวดีแท้ต้นยูคาน่ะ
พ่อเราเลี้ยงแถวปลูกเลยบ่ให้ล้มมันนั่น
นี่เอ้ออั่นดึงเชือกปลูกเลยบ่นี่
ล้มมันนั่น แมน
ตรงดีขนาด <chuckles>
บ่ให้ปะทะบ้านให้ล้มปะทะบ้าน
เป็นแถวตรงเลย
เออครับ เด็กไก่ตีเต็มเลย
อ๋อเลี้ยงไก่ตีนำบ่ครับ
เมียนเด้เวียดฟาร์มอย่างเดียวเด้ข้างนี้เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกนะ
มีมีเลี้ยงไก่ตีพร้อมครับ
แต่ก่อน ก่อนไปสาวน้อยเลย พ่อพัดไก่ตีใครไปดิ
สายพันธุ์หยังพม่าบ่
เมียนหัวทิ่ม
โกเซมฟาร์ม
เมียนครับ
แต่ก่อนอยู่บ้านก็มีคือกันแต่ว่าบ่ได้อยู่ก็เลย
ครับนี่แล้วช่วง บายๆก็ไว้พาดแม่หน่อยวาดเฮียนี่แล้วนี่ดิ
นะครับ โอ้สระคือลึกแท้
ครับ เก็บสาไว้ เนี่ยเขามีต้นไม้เนี่ยก็ร่มรื่นดีแต่ก่อนเนี่ยผมมีต้นไม้เนี่ยพ่อเอก
โอ้ ลมดีขนาดครับ
คือกันคือกันกับบ้านพ่อเอกกันละแต่ก่อน
ครับ ลมเย็นดีขนาด อู้ สาคือลึกแท้สิหว่านได้บ่
ครับนี่แหละ
น้ำลึกบ่นี่ครับ
ปลานิลปลาตะเพียนน้ำก็ท่วมหัวอยู่ดอกครับ
โอ้ ท่วมหัว
หัวเข้าบ่
บ่ เป็นตาปลาหลายเนาะครับ
ครับ
โอ้ บักม่วงหลายแรง
พอเราปลูกไว้พอคุ้มหญ้าบ่ให้หญ้ามันเกิดแล้วเนาะ
เห็นต้นบักม่วงเลย
นี่แล้วครับโอ้
โอ้นี่นี่นี่ต้นกระท่อมนี่
แมนครับกระท่อมสลับกับบะม่วงตลอดแถวเลย
ต้นใหญ่เหรอตัวนี้
แมนครับ
ต้นกระท่อม
วังโควิดเนี่ยก็นี่นี่แล้วหลังบ้านเนี่ยนะบ้านไปใส่ไม่ได้เนาะกักตัว
โอ้ย กักตัวแบบนี้มันก็อยู่สบายแล้วครับ
ครับ
อยู่ใน
กักตัวแต่ว่ามันมันกว้างเนี่ยมันคืออยู่ในหมู่บ้าน
สวน
แต่ก่อนช่วงโควิด เป็นไงพี่อีก
เจ้าข่าวดีหรือข่าวร้าย
ค่าดีค่าไร
คืออ้ายว่านั่นล่ะข่าวดีก็มาแล้วแต่ว่าข่าวร้ายบ่ทันตื่น
ครับ <laughs> อุ๋งอิง
บ่ทันตื่น หลับเบิดทุกคนในรถยกเว้นคนขับ
เมียน โอ้คันคนขับนี่
พ่อพ่อออกมาจากโมงนี่ครับออกมาจากโมง
รับ
ก็ออกก็เลิกก็ออกมาเลย
ก็มาน่าจะออกมาทีหลัง
อือออกมาหลังหมู่ล่ะรถรถ
ได้แวะได้แวะไสอยู่บ่
ได้จอด
เขาออกมาเบิดแล้วล่ะ เห็นออกมาหลัง
ได้จอดพักจอดอย่างบ่หรือว่ารวดเดียวเลย
จอดอยู่ปั๊มหน่อยหนึ่ง
อ๋อเพราะว่าจอดปั๊มนี่เองก็เลยมาช้า
อืม อืม
ได้แล้วเด้
ว่า
พ่อเอกแวะไหนไหมทำไมถึงมาช้า
อืม <laughs>
มีไก่ตีพร้อมครับ
ครับ
ไอตี้น่ะคนศรีสะเกษแท้เลยนี่
ไปตี้
ไอตี้
เดี๋ยวก็ตื่นแล้ว เห็นรถจอดก็ตื่นแล้วล่ะ
ครับเดี๋ยวนั้นมีเพื่อนกลับมาแม่ไป
มาเบิดเลยแม่นบ่พ่อแม่นมก็มาบ่
อันนี้ห่างจากงานจักโลครับ
สิบกิโล
อ๋อ ใกล้ๆนี่
แม่นครับ
ครับ
มาเบิดซุคนอยู่บ่พ่อ
มาเบิดทุกคน ทีมงานรถตู้
แม่ติ๋มแม่หยังก็มาแม่นบ่
มาเบิด
ทีมงานรถตู้มาหมดเลย
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
อ่า
เบิดมือยังคำแท้ๆครับมาที่นี่
เจ้ามื้อนี้สิถ่ายเบิดมื้อเลยพ่อ
เดี๋ยวถ้าทีมงานลงจากรถก่อนครับ
จักหน่อย
เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งคลิปใหม่ครับ
ตึกแหแล้วเดะ
มีหว่านแหหว่านหยังมื้อนี้ มีรายการหลายรายการอยู่ครับ ฝากช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ สวัสดีครับ